สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาปักชำกิ่งกระเพราด้วยกันนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องมาจากการแต่งสาวให้ต้นกระเพรานะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนาะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านหลังนะ ค่ะเราก็ตัดแต่งเขาเสร็จแล้วนะคะ ก็เกิดความเสียดายเนาะเราก็อยากจะ ได้ต้นกระเพราแบบนี้นะคะ เพิ่มเราก็จะพาทุกคนมา ปักชำเขานะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็มีดินสำหรับการปักชำโดยเฉพาะเลยนะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ดินถุงธรรมดาผสมเพอร์ไลท์ได้ค่ะ แล้วก็มีน้ำยาเร่งรากที่อยู่ข้างๆเรา เราก็จะมาบอกวิธีการ ปักชำกิ่งแบบง่ายๆเลยนะคะ กิ่งที่เราตัดมาแบบนี้นะ ที่มีดอกมาด้วย เราก็จะตัดดอกเขาออกให้หมดเลยนะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็รูดใบด้านล่างออกให้หมดนะคะ เพราะว่าเราจะเอาตรงส่วนปลูกเขาลงดินนะคะ ก็เพื่อให้รากเขางอกออกมานะคะ ที่เห็นนะคะ เราก็ตัดใบด้านบนออกสักครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อลดการคายน้ำค่ะ จะเห็นได้ว่าเราก็เหลือเขาไว้สัก 4-5 ใบเนาะไม่เยอะนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมา ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ช้าๆชัดๆนะคะ ก็ตัดดอกออกให้หมดเลย แบบนี้ รูดใบด้านล่างออกให้หมด เสร็จแล้วก็ตัดข้างล่างแบบเฉียงๆอย่างนี้ก็ได้นะ ตัดใบข้างบนออกสักครึ่งหนึ่ง ให้เหลือใบสัก 3-4 ใบนะ เสร็จแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำยาเร่งราก เสร็จแล้วก็เอาเขาลงดินเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆเลย น้ำยาเร่งรากนะคะ จะใช้แบบผงหรือว่าแบบเจลก็ได้นะคะ ของเราเป็นแบบเจลเนาะ ก็จะทำแบบนี้เลยนะค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนหมด เราแนะนำนะคะว่าให้ปักชำกิ่งเขาเยอะๆยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การรอดของเขาก็อาจจะมีไม่มากนะคะ เราก็ทำเผื่อๆไว้นะคะ ก็อยากจะได้เยอะๆเลย เพราะว่าเราก็ชอบดอกแล้วก็ชอบกลิ่นของเขาด้วยค่ะ ค่ะพอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะ กระถางเล็กๆใบหนึ่งนะคะ เราก็จะปักชำกิ่งเขาไว้สัก 4-5 กิ่งเลยนะ ก็จะได้ไม่เปลืองกระถางด้วยเนาะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ค่ะทุกคนพอ2อาทิตย์ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูนะคะว่า ระบบรากเขาเป็นยังไงมั่ง เราก็ได้ทำการปักชำเพิ่มนะคะ อยู่ในกระถางใบเล็กๆนี้ และตรงนี้นะคะก็คือกระถางที่เราได้ทำการปักชำไว้เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ก็ยังมีสีเขียวๆรอดอยู่เยอะนะ ส่วนกิ่งที่มันเป็นสีน้ำตาลแห้งๆ อันนั้นก็ไม่น่าจะรอดแล้วนะ เห็นไหมคะทุกคน ก็ เดาไว้ก่อนนะคะว่ารอดไม่รอด เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูระบบรากเขา ช้าๆชัดๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะทุกคนเราก็จะพามาดูระบบรากของเขานะคะว่าเขางอกออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนค่ะดูระบบรากแล้วเราก็จะพามาเปลี่ยนกระถางไปพร้อมๆกันเลยเนาะ กระถางเล็กๆสีม่วงนี้นะคะก็เป็นดินที่เราเตรียมไว้แล้วนะเดี๋ยวมาดูต้นแรกเลยนะคะว่ารากเป็นยังไงโอ้โหรากเยอะมากๆเลยนะทุกคน เห็นไหมคะ แค่2อาทิตย์เองนะคะรากเขาก็ออกเต็มเลย เราก็ดึงออกมาให้ทุกคนดูเลยนะเพราะเราคิดว่ากระเพรานะคะทนทานนะคะ เขาค่อนข้างแข็งแรงค่ะด้านบนก็ใบเขาก็สมบูรณ์มากๆเลยนะ เสร็จแล้วนะคะก็จะใช้ไม้ไผ่นะคะทำเป็นหลุมเล็กๆแล้วก็ปลูกเขาลงไปในดิน ที่เราเตรียมมานะคะ มาดูต้นที่2นะคะว่ารากเขาเป็นแบบไหน ต้นที่2รากก็เยอะเหมือนกันนะเห็นไหมคะสีขาวๆรากออกมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราให้ดูด้านบนนะว่าใบเป็นแบบไหน ใบด้านบนก็ จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะใช้ไม้ไผ่ทำเป็นหลุมเล็กๆนะคะแล้วก็ปลูกเอากิ่งกระเพรานะคะของเราลงไปในดินอย่างนี้เลยค่ะ บางกิ่งก็ไม่มีรากนะคะก็เอาไปทิ้งเลยนะ กิ่งเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็มีรากออกมานิดหน่อยเราก็เอานะคะเอาหมดเลยนะ เราพามาดูระบบรากอันนี้บ้างนะคะว่าเป็นแบบไหน พอออกมานะคะก็จะเห็นได้ว่ารากเขาออกมาเต็มเลยนะทุกคน เสร็จแล้วก็เอาลงปลูกเหมือนที่เราทำดังข้างต้นนะอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะบอกทุกคนนะคะช่วงแรกที่เราปักชำเขาเนาะเราก็ไม่ได้เก็บเขาไว้ใน Greenhouse หรือว่าบ้านผักเลยนะเราก็เอาวางเขาไว้ข้างนอกเลย วางไว้แบบนั้นรดน้ำนะคะก็คอยดูว่าขาดน้ำไหมก็คอยเติมน้ำให้เขาแค่นั้นเลยค่ะ เราก็ทำช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะทุกคนฝนก็ตกด้วยถ้าฝนตกเราก็ไม่รดน้ำเพิ่มนะคะ ก็วางเขาไว้ข้างนอกเลยแบบนั้นให้เขาโดนแดดร่มรำไรแค่นั้นเอง ซึ่งส่วนนี้เราคิดว่าง่ายมากๆเลยนะคะในการปักชำกระเพราเราไม่ต้องเอาเขาไปเก็บไว้ใน Greenhouse หรือว่าบ้านผักนะคะย้ายเข้าย้ายออกให้เสียเวลานะคะก็วางไว้ที่เดิมเลย รดน้ำคอยดูน้ำดูแลเขาแค่นั้นจบค่ะแล้วก็ค่อยมาเช็คเขาอีกทีนะคะ2อาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าๆเราก็คิดว่าเขาน่าจะงอกแล้วนะ ค่ะโดยรวมแล้วนะคะตามที่เราดูด้วยสายตานะคะเปอร์เซ็นต์ที่งอกของเขาก็น่าจะ เกือบถึง 90% เลยนะเพราะว่ากิ่งที่ไม่รอดก็มีไม่เยอะนะทุกคน เราคิดว่าปักชำกิ่งกระเพรานี้เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ง่ายกว่าการ ปลูกด้วยเมล็ดอีกนะ เราว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะ ประหยัดเวลาแล้วก็สบายสตางค์ในกระเป๋าไม่ต้องไปซื้อเขาอีกนะคะ ชอบแบบไหนก็ปักชำโดยการตัดกิ่ง ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ค่ะพอเปลี่ยนกระถางให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ พอเปลี่ยนกระถางเขานะคะ ก็ค่อยรดน้ำแล้วก็อนุบาลเขาไปเรื่อยๆนะคะ และเราก็จะวางเขาไว้ในที่มีแดดร่มรำไรนะ แค่นี้เองค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการปักชำกิ่งกระเพราแบบง่ายๆค่ะ เราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่ชื่นชอบต้นกระเพราเหมือนกับเราเนาะ และสุดท้ายนี้เราก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ